ครับ อันนี้ก็เป็น สกู๊ปดักลมนะครับ หน้าตาดีทีเดียวสีขาวเพื่อให้เพื่อนๆไปทำสีหรือว่า จะยังไงต่อก็ว่ากันไปนะครับ หน้าตาดี ทีเดียว นี่นะครับ แกะออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ ข้างหลังก็ จะติดไว้หล่อๆหลอกๆกาวให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะไปวางอย่างนี้ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ย นี่นะครับ ก็จะติดแล้วก็จะสวยงามแบบนี้ หรือว่าจะถ้าเป็นรถเก๋งก็ จะเอาไว้ตรงกลาง หรือตรงไหนก็เอาที่ชอบเลยนะครับ ที่ชอบเลย อ่า หรือว่า จะเอาหล่อๆแบบ ไปไว้ข้างบนเลยก็ได้ นะ ให้เป็นรถแรลลี่กันไป ก็ได้หมดนะครับ เดี๋ยวแพนกล้องก่อน ว่าพอขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วเป็นไงบ้าง ตั้งง่ายนะครับ กาวสองหน้า หรือถ้า จะเจาะ จะอะไรก็ แล้วแต่ท่านที่ซื้อไปเลยนะครับ ทำได้หลายอย่าง เจาะไฟใส่ไปข้างในก็เฟี้ยวฟ้าว มะพร้าวสวนทีเดียว ลองดูครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา รีวิวสกู๊ปติดรถกันนะครับ อ่ะ มาแกะดูกันว่าเป็นไงบ้าง อันนี้สีขาวนะครับ วัสดุดีเลย อันนี้จริงๆเนี่ย เอาไปเนี่ยคือ นะ แล้วแต่เราเลยว่าจะติดสีนี้เลย หรือว่าจะติด หรือว่าจะเอาไปพ่นสีขาว พ่นสี ที่เป็นสีเดียวกับรถเรานะครับ วัสดุดีๆแบบนี้จริงๆเนี่ย เอาสีสเปรย์พ่นยังได้เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องไปเสียตังค์ แต่ว่าถ้าเกิด เอาไปให้ร้านพ่นเนี่ย ก็อาจจะสักประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยนะครับ ให้มันเป็นสีเดียวกับรถเราเลย สวยๆ ข้างหลังเนี่ยก็มีกาวสองหน้าติดมาให้เลย นะ เราก็อาจจะติดกับรถเราไปเลย หรือว่า ถ้าเราต้องการความแน่นหนาเลยก็อาจจะเจาะฝังน็อตสักนิดนึง มันก็จะโอเคเลยแหละ ติดได้หมดอะจะติด กระโปรงหน้าก็ได้ หรือขึ้นไปติดบนหลังคาแล้วติดไฟอยู่ข้างในนี้ก็ได้นี่ มันก็จะแบบไฟลำไรออกมาเท่ๆ สวยดีนะผมว่า ขนาดก็ ข้างหน้าสุดเนี่ยจะกว้างอยู่ประมาณสิบนิ้ว ข้างหลังประมาณ เก้านิ้ว อันนี้ก็ประมาณ หนึ่งฟุตหนึ่งนิ้วหนึ่งฟุตสองนิ้วประมาณนี้นะ ราคาไม่แพงครับ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าอ่ะคิดดู ห้าร้อยเก้าสิบเก้าได้ชิ้นงานขนาดนี้หนึ่งชิ้น โคตรคุ้มอ่ะ ไปตีไปหล่อไฟเบอร์เองยังไม่ได้เลยราคานี้ อืม น่าสนใจครับ นะใครชอบแบบไหนก็ซื้อไปติดตั้งกันได้เลยนะครับ จะติดข้างกระโปรงหน้าข้างละอันก็ได้คือแถบซ้ายอันนึงแถบขวาอันนึง หรือขึ้นบนหลังคา ตรงกลาง หรือ นะซ้ายขวาก็เลือกเอาเลยจะซื้อกันกี่อันก็นะซื้อเลยครับราคานี้ ถูกมากๆยังไงก็เดี๋ยวไปดูคลิปกันว่าในคลิปเนี่ยก็จะมีติดโชว์ให้ดูอยู่แล้ว หรือว่ารูปในเพจก็จะมี ติดรถอยู่หลายรุ่นหลายคันเลย ยังไงก็ นะชอบก็ติดต่อมาได้นะครับขอบคุณครับ